สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับ ช่อง Agri-X นะครับ วันนี้ผม พาท่านมาดูนะครับ อะไรบางอย่างนะครับ จริงๆนี่ผมลงทุนมากเลยนะ ผมทำให้ท่านดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่คือไม้ด่างนะครับ ที่อยู่บนตู้นะครับ ในตู้สิ บนตู้อะไรล่ะ จริงๆผม จะบอกนะครับว่า ความเข้าใจเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ท่านเห็นไหมว่าไม้ด่างเนี่ย เขาจะ สังเคราะห์แสงไม่ได้เก่งเท่าไม้ทั่วไปนะครับ เนื่องจากว่า เขามีส่วนขาวอยู่ ซึ่งจริงๆมันเป็นดินย่อย เป็นยีนด้อยเนะเป็นความพิการของเขานะครับ สังเกตที่ขอบใบนะครับเนี่ย จะเริ่มมีรอยไหม้ อันนี้ไม่ใช่เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อราหรือแมลงนะ เพราะว่า ดินที่ผมใช้ปลูก นะครับ ชุดเดียวกันเนี่ยต้นอื่นๆไม่ได้เป็นจะสังเกตว่า จะมีเฉพาะบอนที่เป็นใบด่างเท่านั้นนะครับ ที่เป็นเนื่องจากว่า มันร้อนจัดนะครับตู้นี้ แต่มันจะเหมาะ เนี่ยครับกับบอนที่เขามีสีสันสดใสนะครับ เช่นเนี่ยนางรากสดจะสังเกตว่า ตู้นี้นะครับ แดดจัดเขาก็สีเข้มสวยเชียวนะครับ เช่นเดียวกับมหาเศรษฐีนะครับ แต่จะมีปัญหานะครับเนี่ยกับบอนที่เป็นใบด่างนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูฝนก็จริงอะ แต่ว่าค่อนข้างร้อนครับ ยิ่ง 2-3 วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยค่อนข้างจะร้อนมากๆนะครับ อันนี้ฝากไว้นะครับให้ดูเนี่ยครับ อันนี้กระบี่นายร้อยเนี่ยไหม้จนผมก็เด็ดใบทิ้งนะครับ รอขึ้นใหม่ ถ้าท่านมีบอนด่างนะ อย่าให้เขาร้อนมากนะครับ ยิ่งในตู้อบเนี่ย ในน้ำเนี่ยนะครับ ยิ่งแดดร้อนน้ำก็ยิ่งร้อนตามถูกไหม ดังนั้นเนี่ยนะครับ ท่านที่จะเลี้ยงบอนด่างนะ ท่านพยายามเช็คดูอุณหภูมิในตู้ ไม่ต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์อะไรนะครับ ท่านสังเกตเอา ถ้าเกิดใบเริ่มไหม้เนี่ย ท่านก็ ทำให้เขา ร่มลงนะครับ ลดอุณหภูมิในตู้นะครับ อันนี้นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ ความรู้นั้นสำคัญนะครับ แต่ว่า ความเข้าใจนั้นก็สำคัญพอๆกันนะครับ เนื่องจากว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้ามันเป็นปัญหาของเราเนี่ย เราจะต้องแก้ด้วยตัวของเราเองนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การหัดเป็นคนช่างสังเกตนะครับ กรณีที่ผมให้ท่านดูเนี่ย ไม่ได้บอกว่าทุกตู้และทุกสวนทุกพื้นที่ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ละพื้นที่เนี่ยเขามีอากาศที่ไม่เหมือนกันนะครับ อุณหภูมิก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ท่านสังเกตดูว่าตู้ของท่านเนี่ย มันได้รับแสงแดดขนาดไหนนะครับ มีความร้อนเกิดขึ้นขนาดไหนนะครับ ดูง่ายๆก็คือเราดูจากต้นไม้เป็นหลักนะ ถ้าเขามีอาการเหี่ยวคอตกอะไรเงี้ย แสดงว่ามันร้อนเกินไปท่านต้องปรับตู้อบของท่านลงนะครับ จริงๆเนี่ยปัญหาเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นในวันที่แสงแดดจัดๆไม่มีเมฆบนท้องฟ้าครับ หรือที่เราเรียกว่าฟ้าหลัวๆเนี่ย แสงแดดมักจะส่อง ลงมาโดยตรงนะครับ ถึงแม้เราจะมีสแลนเนี่ย แต่บางทีมันก็เอาไม่อยู่นะครับ ก็จะฝากเอาไว้นะครับ ให้ท่านคอยสังเกตไม้เนี่ย เนื่องจากว่า เราเองอยู่กับเขาบ่อยๆนะครับ คอยสังเกตว่าเขาเป็นยังไงนะครับ เรื่องแสงแดดนี่เมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะครับ ท่านไม่ใช่ว่าไม้ทุกต้นได้แสงแล้วจะดีนะ อันเนี้ยท่านอาจจะฟังมาบ่อย ซึ่งเขาไม่ได้ผิดนะ จริงๆแล้วเนี่ยแสงแดดคู่กับต้นไม้นะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกนะครับว่าอะไรที่มากไปมันก็ไม่ดีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ ติดตามคลิปใหม่ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงคลิปที่ผมเคยทำนะ ท่านสนใจต้นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกไม้ไม้ด่าง หรือว่าการขยายพันธุ์เนี่ย ท่านสามารถหาคลิปเก่าๆผมดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ